สวัสดีครับ ต่อมาก็จะทำเรื่องของปุ่มอัปเดตนะครับ ปุ่มอัปเดตนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ สมมติว่า อย่างชูใจน่ารักนะครับ เราจะ search ชูใจน่ารัก กดปุ่ม search นะครับ เราจะเปลี่ยนอายุนะครับ เป็น เจ็ดสิบแปด นะครับ แล้วก็กดอัปเดต อ่า ตอนนี้ก็จะเป็น เจ็ดสิบแปด นะครับ แล้วผมก็จะเปลี่ยนใส่ภาพเข้าไปให้ชูใจด้วยนะครับ ชูใจ ใส่นี้นะครับ แล้วผมก็จะอัปเดตภาพของชูใจให้มาอยู่ในนี้นะครับ โดยกดปุ่มอัปเดตนะครับ อ่า ก็จะมาในนี้แล้วนะครับ นะครับ วิธีการนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นตัวที่ผมทำ demo ไว้นะครับ ผมก็จะเริ่มใหม่นะครับ ผมก็จะโอเค เป็นการปิดการใช้งานของมันนะครับ สร้างไฟล์ใหม่นะครับ อัปเดตนะครับ ทีนี้วิธีการนะครับ เราก็จะมันก็จะคล้ายๆกับปุ่ม Search นะครับ คืออันดับแรกนะครับ หลักการเราต้องทราบว่าเวลาเราค้นชื่อนะครับ คนที่ต้องการแก้ไขมานะครับ เราต้องการเราต้องค้นให้ได้ว่า คนที่เราต้องการจะแก้ไขแก้ไขนะครับ เช่นเราค้นชื่อปิตินะครับ ปิตินะอยู่ในแถวที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเรารู้แถวนะครับนะฮะเราก็จะสามารถเอาค่าจากในฟอร์มนะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปใหม่ แล้วก็เอาค่าจากในฟอร์มนะครับ มาต่อใส่ในนี้ได้เลยนะครับเราก็จะใช้หลักการเดียวกันกับปุ่ม Search นะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะทราบตำแหน่ง row นะครับ ตำแหน่งแถวก่อนนะครับ ถ้าเราทราบตำแหน่งแถวมันก็จะง่ายนะครับอ่ะเราก็ก๊อปมาเลยนะครับก๊อปมาวางเลยนะครับ อันนี้เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ว่าเราต้องประกาศชีตที่เราจะต้องสเป spreadsheet app ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ form sheet แล้วก็ data sheet นะครับ แล้วเราก็จะเปลี่ยนนะครับ search ตรงนี้นะครับ เอา search name มาเลย Search name นะครับ เราต้องการนะครับ ค่าที่เราต้องการจะ search นะครับ ก็คือ ทีนี้ ในการ search นะครับ ตอนแรกเรา search ด้วยชื่อใช่ไหมครับ ตรงนี้มันก็เลยกลายเป็น ซี ห้า นะครับ แต่พอเราจะ ต่อมาเราจะ search ด้วย ไอ ดี นะครับ เราก็ต้องกลายเป็น ซี แปด นะครับ เผื่อว่ากรณีมี รายชื่อซ้ำกันนะครับ จริงๆจะเป็น ซี ห้า เหมือนเดิมก็ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอบนี้ผมจะทำเป็น ซี แปด นะครับ เดี๋ยวอาจจะกลับไปแก้ไข Function search นะครับ อันเก่าให้มัน search ด้วย ไอ ดี นะครับ เพราะว่า หลักการแล้ว ไอ ดี จะต้องไม่ซ้ำกันนะครับ แต่ชื่อสามารถซ้ำกันได้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะครับ ในการแก้ไขก็จะมาแนะนำ วิธีการแก้ไขนะครับ ว่าเราจะ search ด้วยชื่อบวก ไอ ดี หรือ ไอ ดี อย่างเดียวได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวต่อเลยนะครับ search name นะครับ เราก็จะเปลี่ยน search name เป็น search เป็น ไอ ดี แทนนะครับ ก็คือ ซี แปด นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองล็อกดูนะครับ อ่าโอเค value นะครับ คือฐานข้อมูลทั้งหมดนะครับ ใน data นะครับ แล้วก็ส่วน search name ก็คือ ห้า นะครับ ก็คือตรงกับ ห้า นี้นะครับ ไอ ดี นะครับ ต่อมานะครับ ก็ถัดไปนะครับ ก็คือ data for search นะครับ กด save นะครับ เดี๋ยวลองล็อกดูนะครับ data for search นะครับ ทีนี้ data for search ของเราตอนแรกเราตั้งไว้ว่าเราจะ search ด้วย ชื่อใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนเป็น ไอ ดี นะครับ เราก็ต้องมาเปลี่ยน data sheet get range นะครับ row ที่สอง คอลัมน์ที่สอง เราก็ต้องมาเปลี่ยน อันนี้เป็นคอลัมน์ที่สอง เราก็ต้องมาเปลี่ยนคอลัมน์ที่หนึ่งแทนนะครับ อ่า ลองกดรันดูใหม่นะครับ โอเค เราก็จะได้ว่าเราต้องการหา ไอ ดี ห้า นะครับ ในฐานข้อมูล ทั้งหมดนี้นะครับ โดยคอลัมน์ที่เราจะต้องการ เลือกก็คือคอลัมน์ที่หนึ่งนะครับ โดยมี ข้อมูลในคอลัมน์นั้นก็คือ ไอ ดี นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ทีนี้เราก็ต้องการทราบว่า ไอ ดี ห้า ของเรานะครับ อยู่ใน row ที่เท่าไหร่ในนี้นะครับ ต่อมานะครับ พอเราทำไปทีละ step นะครับ เราก็มาหาฟังก์ชันนะครับ position นะครับ position นะครับ position of search name นะครับ position of search name นะครับ โดยใช้ index of นะครับ กด run ครับ ขออภัยครับ run ผิดอัน run ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนฟังก์ชันตรงนี้เป็น Update นะครับ โอเค กด run นะครับ จะเห็นว่ามันเป็นลบหนึ่งนะครับ ลบหนึ่งหมายความว่ามันหาไม่เจอนะครับ เราก็เดี๋ยวนะครับ อ๋อ เราต้องทำตัวนี้นะครับ คือจริงๆแล้ว เดี๋ยวเอามากด run ใหม่นะครับ จริงๆแล้วมันมีอยู่ มันเจอนะครับ ก็คือว่าตัวนี้ห้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวเลขใช่ไหมครับ ห้าจุดศูนย์ เนี่ย มันจะเป็นตัวเลข แต่ว่าอันนี้มันเป็น string นะครับ เราก็ต้องทำให้มันเป็น ห้าจุดศูนย์ เป็น string นะครับ ก็คือ to string นะครับ ให้มันเป็นข้อความนะครับ กด run ใหม่ครับ อ่า ก็จะเห็นว่าเป็นเลขห้าแล้วนะครับ ไม่มี ห้าจุดศูนย์ แล้ว ก็คือเป็นข้อความ ห้า นะครับ อยู่ในที่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อยู่ในตำแหน่งที่สี่นะครับ อ่า อยู่ในตำแหน่งที่สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อ่า แต่เราไม่ได้ต้องการตำแหน่ง เราต้องการที่จะทราบแถวนะครับ แถวในชีตนะครับ ก็คือแถวที่หกนะครับ สี่ บวกอีกเท่าไหร่ถึงจะได้หก ก็คือบวกอีกสองใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาตรงนี้นะครับที่เราทำได้แล้ว row number นะครับ of search name ก็คือต้องบวกสองแล้วก็ก๊อปมาเลยอ่าก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้บวกอีกสองก็จะเท่ากับ row number นะครับอ่ากด run อีกทีนึงอ่าก็จะเห็นว่าเราได้ row number ออกมาแล้วนะครับ แถวที่หกนะครับ ทีนี้พอเรารู้ว่าอยู่ในแถวที่หกนะก็จะง่ายแล้วนะครับ เราก็จะเอาค่าในฟอร์มนี้นะครับ มาใส่ในแถวที่หกได้เลยนะครับ ทีนี้พอเราจะเอามาใส่เนี่ยนะครับ เราก็จะผมก็จะแก้เฉพาะผมจะไม่เปลี่ยนชื่อไม่เปลี่ยน ไอ ดี นะครับ ผมจะแก้เฉพาะเพศนะครับ กับอายุ แล้วก็อาจจะรูปภาพนะครับ ทีนี้เราก็จะส่งค่านะครับ เราก็จะไปก๊อปมาจาก search ก็ได้นะครับ ส่งค่าจากนี้นะครับอ่าปึ๊บส่งค่าจากนี้นะครับ มาที่นี้เลยนะครับผมชอบให้มันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ส่งค่าจาก Data Sheet มาที่ Form Sheet เหมือนกันนะครับ ก็ให้มันก็ประกาศตัวแปร i นะครับ i บวกบวกนะครับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ถ้า row นะครับ เท่ากับ search name นะครับทีนี้เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้เป็น row ที่หนึ่งนะครับอ่าไม่ใช่ อันนี้คือคอลัมน์ที่หนึ่งนะครับ ก็คือคอลัมน์ที่ศูนย์คอลัมน์ที่หนึ่งนะครับ เราก็ต้องให้ตัวนี้เป็นศูนย์นะครับศูนย์นะครับ เวลาวนลูปนะครับ เท่ากับ search name search name ของเราก็คือ ซี แปด ใช่ไหมครับ เท่ากับ ซี แปด เท่ากับนี้นะครับ ถ้ามันวนมาเรื่อยๆนะครับ มันลูปมาเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันตรงกันนะครับถ้ามันตรงกันนะครับ เราก็จะให้ form sheet นะครับ ให้ data อันนี้เราให้ data เราต้องให้ data sheet นะครับ get range get range นะครับวงเล็บนะครับ get range ก็คือ อันแรกก็คือ row นะครับ row เราก็คือตัวนี้นะครับ row ก็คือ row number ตัวนี้นะครับ เราก็เอา row number มาใส่อ่าแล้วก็คอลัมน์ที่เราต้องการจะแก้ไขก็คือ เราได้ row แล้วคอลัมน์ที่หนึ่ง สอง สามเราจะแก้ไขคอลัมน์ที่สามใช่ไหมครับ ก็ไขคอลัมน์ที่สามอ่าทีนี้แล้วก็ set นะครับ set ค่านะครับเซตค่าด้วยเดี๋ยวผมลบตัวนี้ไปก่อนนะครับเซตค่าสมมติผมเซตค่า set value เป็น golf นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ค่าที่สามเป็นเพศเป็น golf ก็ได้ อันนี้ผมกด run นะครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็น golf นะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงค่าจากตัวนี้นะครับมานะครับ มาใส่ในนี้นะครับ ผมก็ต้อง set value นะครับ value ที่เราต้องการก็คืออยู่ใน form sheet ใช่ไหมครับ value ที่เราต้องการก็คืออยู่ใน form sheet ก็คือเพศใช่ไหมครับ นี่เราก็เอาตั้งแต่นี้มาเลยนะครับ เพศนะครับ get value นะครับ อันนี้คือเพศนะครับ กด save นะครับ เดี๋ยวกด run ดูนะครับ มันจะมาไหมเดี๋ยวจะเอาค่าตรงนี้นะครับ มาใส่ในนี้นะครับ แทนกอล์ฟนะครับอ่าเดี๋ยวกด run โอเค ตรงนี้ก็จะมานะครับ แทนกอล์ฟได้ ทีนี้เราก็ เราจะเปลี่ยนค่าอายุนะครับ แล้วก็ภาพด้วยนะครับ เปลี่ยนอายุนะครับก็อันนี้ row นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคอลัมน์ อันนี้คอลัมน์ที่สามใช่ไหมครับ คอลัมน์ที่ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม คอลัมน์ที่สี่นะครับ จะเป็นคอลัมน์ที่สี่ set value อันนี้เป็น จี แปด เราก็ต้องเป็น ไอ แปด ใช่ไหมครับ ไอ แปด ตรงนี้ก็จะเป็นอายุนะฮะ กด save นะครับ เราจะเปลี่ยนอายุของปิตินะครับ จาก แปดสิบเจ็ด เป็น สามสิบห้า นะครับ กด run ครับ แปดสิบเจ็ด เป็น สามสิบห้า นะครับ โอเค ต่อมาเราก็จะเอาภาพเข้าไปใส่ด้วยนะครับ ภาพก็จะเป็น copy to เหมือนกันนะครับ ส่งภาพก็จะเป็นมาที่ตรงนี้นะครับ ส่งภาพ copy to นะครับ ผมจะ copy get range S copy to data sheet นะครับ get range get range นี่จะต้องตามด้วย row นะครับอันนี้เรา get last row เราจะเอา row ตัวนี้นะครับ มาใส่แทน last row นะครับแล้วก็ใส่ในคอลัมน์ที่ห้านะครับในคอลัมน์นี้นะครับ โอเค กด save ครับเดี๋ยวผมจะเอาภาพนะครับมาใส่ตรงช่องปิตินี้นะครับ ผมจะต้อง สปิติก่อน ปิติเอาเป็น เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ อ่า โอเค มาแล้วครับ ผมก็จะกด run นะครับ เพื่อที่จะให้ปิติมาอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ากด run อ่า โอเค ปิติมาแล้วนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะเปลี่ยนปิตินะครับ เปลี่ยนเป็นเพศหญิงนะครับ หญิง อายุ สี่สิบ สี่สิบเก้า แล้วก็เปลี่ยนภาพนะครับ เปลี่ยนภาพ ภาพเหมือนกันเลย นี่แล้วกันนะครับ แล้วผมก็จะกด run โอเค มาแล้วนะครับ เป็นเพศหญิงนะครับ มาแล้ว โอเค อ่า โอเค และทีนี้ผมก็อาจจะ ผมก็จะให้มัน alert ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ alert ว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เราก็จะมาตรงนี้นะครับ มาก๊อปตัวนี้นะครับ spreadsheet get U I alert นะครับ ถ้าปึ๊บปึ๊บ ตึ๊ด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  บันทึก ผมจะใส่ว่าบันทึก บันทึก สำเร็จนะครับ เราต้องแก้ไขเนาะ แก้ไข สำเร็จนะครับ เรากดดูนะครับ ผมจะเปลี่ยน เป็นเพศชายเหมือนเดิมนะครับ อายุสามสิบ อายุหกสิบเจ็ดนะครับ กดแล้วผมก็จะ เหมือนเดิมนะครับ เอาฟังก์ชันมาใส่ในปุ่มนี้นะครับ คลิกขวา assign script นะครับ กดโอเค แล้วผมก็ตรงนี้ปุ่มตรงนี้ก็จะกลายเป็นปุ่มจริงๆแล้วนะครับ ก็คือสามารถที่จะกดได้นะครับ ผมจะลองกดดูนะครับ ให้ตรงนี้เป็นเพศชาย แล้วก็เปลี่ยนอายุด้วยนะครับ กดครับ โอเค แก้ไขสำเร็จนะครับ เรียบร้อย เรามาดูนะครับอ่าเป็นเพศชายอายุหกสิบเจ็ดแล้ว โอเคนะครับ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับปุ่มอัปเดตนะครับ ต่อไปก็อาจจะ อาจจะมีการแก้ไขบั๊กเล็กๆน้อยๆนะครับอ้อเหลืออีกปุ่มหนึ่งนะครับ ปุ่ม delete นะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปจะปุ่ม delete แล้วก็ delete ก็ทำคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็ปุ่ม new นะครับเหลืออีกสองปุ่มนะครับ เดี๋ยววันนี้ ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ